ความสบายใจไม่ได้เกิดจากการทำทุกสิ่งให้ได้ดั่งใจ แต่เกิดจากใจที่ยอมรับให้ได้ว่า ไม่มีอะไรที่จะได้ดั่งใจเราไปซะหมด
อิทังเม ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญกุศลทั้งหลายนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลาย ให้แก่คู่กรรมคู่เวรของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านมารับ แล้วอโหสิกรรมอดโทษให้แก่ข้าพเจ้า ไม่ตามจองล้างจองผลาญจองเวรซึ่งกันและกันตลอดไป และอนุโมทนาบุญกลับมาหาข้าพเจ้า ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ด้วยเถิด